สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับพี่ๆทุกท่านเข้าสู่ช่องนะครับผมเอามาแล้วมาแล้วเสียงจะแจ้มาแล้วเด้อพี่ๆเด้อเอามาแล้วนะครับพี่ๆครับผมสำหรับในคลิปนี้เนาะพี่ๆเนาะน้องก็จะมีแนวทางมานำเสนอให้พี่ๆเอาไปเป็นแนวทางกันเอาไปพิจารณากันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับในงวดวันที่1กันยายน2566นะครับผมสำหรับในคลิปนี้เด้อพี่ๆเด้อ นะครับผมน้องก็จะมานำเสนอนะครับผมของเลขเด็ดคุณยายไหมใบแดงนะครับผมนะครับผมหลายงวดแล้วน้องบ่ได้มาลงใหายเนาะพี่ๆเนาะลืมเบิ่งนะครับลืมลงใหายเลยทีเดียวนะครับผมเอาสำหรับในงวดนี้นะครับ1กันยายนก่อนที่จะไปรับชมนะพี่ๆเด้อให้เบิ่งย้อนหลังของงวดวันที่16กันก่อนเนาะพี่ๆเนาะเห็นบ่ครับผม16สิงหาเห็นบ่ครับผมเข้า3ตัวนะครับผมเต็มๆกันเลยทีเดียวนะครับผม3ตัวโต๊ดนะครับผมสำหรับเลขคุณยายไหมใบแดงชุดนี้เด้อพี่ๆเด้อ นะครับผมหลายงวดแล้วน้องบ่ได้ลงใหายนะครับน้องลืมนะครับผมน้องบ่ได้ท่านไปเบิ่งยักเทื่อเพิ่งก็ไปเปิดเบิ่งงวดบางอย่างนี่โอ้น่าเสียดายนะครับผมบ่ได้เอามาลงให้พี่ๆไว้เบิ่งนะครับผมเนาะน่าเสียดายอยู่เด้นะครับผมเอาบ่เป็นหยังครับผมเอาไหมเนาะพี่ๆเนาะ เอานี่นะครับผมตามนี้เด้อพี่ๆเด้อเห็นบ่งวดก่อนที่ผ่านมานะครับผม16สิงหานะครับผมเห็นบ่ครับผม872เนาะพี่ๆเนาะเข้าตัวโตดอยู่เนาะครับผมชุด2ตัวก็บ่เข้านะครับผมเอาสำหรับในงวดนี้เด้อพี่ๆเด้อ1กันยายน2566นะครับผมจะเป็นตัวใดให้มารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมนี่นะครับผมมาแล้วนะครับผมนี่นะครับผม นี่เลยนะครับผม เลขเด็ดคุณยายไหมใบแดงนะครับผม1กันยายนนะพี่ๆเด้อ1กันยายน2566นะครับผมนี่เห็นบ่ครับผมชุด3ตัวนะครับผมชุด3ตัวก็มีดังต่อไปนี้นะครับผม146นะครับผม842นะครับผม298 629แล้วก็อีกชุด2ตัวนะครับแล้วก็2442นะครับผม29 61 14นะครับผมเนาะเอานี่นะครับผมสำหรับเลขเด็ดคุณยายไหมใบแดงนะพี่ๆเด้อมีชุดใดนะครับผมที่ถึกใจพี่ๆบ่ครับผมนี่เบิ่งเอาเด้อพี่ๆเด้อมีเลขถึกใจพี่ๆบ่ถ้ามักชุดใดก็ค่อยจัดเด้อพี่ๆเด้อลองเอาไปเป็นแนวทางกันได้นะครับผมเนาะพี่ๆเนาะ นะครับผม นี่มากกว่าครับชุดนี้ครับผมนี่เด่นอยู่ในเนาะพี่ๆเนาะ สำหรับงวด1กันยายน2566ชุดนี้เด้อพี่ๆเด้อลองเอามาฝากพี่ๆไว้เป็นแนวทางกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผมเอากระจังซี่ละเนาะพี่ๆเนาะน้องเอามานำให้ มานำเสนอให้พี่ๆไว้เป็นแนวทางกันเท่านั้นเด้อพี่ๆเด้อแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่ๆเด้อทุกแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับผมทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงเด้อพี่ๆเด้อเอาตามนี้เด้อพี่ๆเด้อมากับจัดขัดใจกับพานนะครับผมเขาว่าเขาก็บ่ว่ากันเด้อพี่ๆเด้อบ่ว่าน้องนะครับผมน้องได้มาแบบนี้ก็เอามาแบ่งปันแบบนี้เนาะพี่ๆเนาะเห็นมันดีนะครับผมเห็นมันดีมันเข้าก็อยากจะลองเอามาให้พี่ๆไว้เบิ่งไว้ไปเป็นแนวทางกันนะครับผมเล่นบ่เล่นก็บ่ว่ากันเนาะพี่ๆเนาะบ่เป็นหยังเนาะพี่ๆเด้อน้องเอามาให้พี่ๆไว้เบิ่งเป็นข้อมูลกันซื่อๆเนาะพี่ๆเนาะเพื่อจะมีเลขตรงใจพี่ๆนะครับผมเนาะเอาบ่ว่ากันนะพี่ๆเด้อเขาบ่เข้าก็ได้นะครับผมตามดวงคือเก่านะครับผมตามดวงนะพี่ๆเด้อเอาดวงดีก็ได้ดวงบ่ดีก็บ่มีเท่านั้นเนาะพี่ๆเนาะเอาไหมนะครับผมผู้ใดยังบ่มีดวง ผู้ใดที่มีดวงแล้วนะครับผมก็ขอให้โชคดีงวดที่ผ่านมาผู้ใด ถูกหวยนะครับผม ผู้ใดโชคดีก็โชคดีไปอีกเด้องวดนี้เด้อ ให้ตรงๆ แม่นๆ ปังๆ กันอีกนะครับผม ถ้าผู้ใดยังบ่ได้ก็งวดนี้ก็ขอให้ได้เด้อพี่ๆ เด้อ ให้ได้นะครับผมนะ เอา สำหรับในงวดนี้ก็ให้พี่ๆ ทุกท่านโชคดีคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผม นะครับผม เอา แล้วก็กราบขอบพระคุณพี่ๆ ทุกท่านเด้อพี่ๆ เด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องมาโดยตลอดนะพี่ๆ เนาะ ทุกคอมเมนต์นะครับผม ทุกการกดไลค์ ทุกการกดแชร์ ทุกการกดติดตาม กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผม ทุกคอมเมนต์นะครับผมนะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม